ตอนค่ำๆตอนแรงๆ <coughs> กินน้ำเย็นแล้วก็ไอแล้ว
ว่าสิพากันมา ออกกำลังกายริมโขงพี่น้อง สบายสิมาหอดมันก็ยังมืดแล้วล่ะพี่น้อง
อืมมันเป็นตาไปแล้วเนี่ย
แต่ไปเบิ่งก่อนไหนๆก็ได้มาแล้วได้ไปเซิร์งเรา
เลี้ยวซ้ายข้างโรงพยาบาลอินเตอร์นี่
อืม มองนี้มันเป็นหมองสงบดีมันบ่คนวุ่นวายไหมพี่น้อง
โรงพยาบาลมุกอินเตอร์
โรงโรงพยาบาล
ชาแนล
ที่มาหน้าเขาเนาะ ข้างหน้าก็เป็นหอแก้วนะพี่น้องเลย แล้วก็เข้าไปตรงนี้เราครับผม แล้วก็ให้พี่น้องดูบรรยากาศธรรมชาติ
มีรีสอร์ทมีโรงแรม
บรรยากาศยามแลง
โรงแรมสามดาวสี่ดาว
กระซ้อยนี่แมนตีที่เฮาภาพ ที่สาวออกมาเล่นน้ำห้องเมื่อกี้นี่เรามานอนโรงแรม
อืม ซอยนี่แหละ คนละพันกว่าบาท
ค่ะ
สองพันบาทซ้ำแล้วแต่ห้องพี่น้องแล้วแต่ห้องน้อยห้องใหญ่
แล้วแต่ว่าเสี่ยวของไหนมัน ทำเลเนาะ
เลี้ยวขวา
อันนี้เราก็เลี้ยวขวาแล้วก็เป็นริมโขงแล้วนะพี่น้องนะ
นัดพบริมโขงอาหารเครื่องดื่ม
ใช่โอ้อันนี้เป็นคลินิกอะไร
คลินิก คลินิกความงามสุขภาพ
โอ้และ ชะลอวัยโอ้เข้าใจแล้วเข้ามาชะลอวัยเนาะ แบบว่าพอเพชรสี่สิบสามมันค่อยเข้าไปออกมานึกว่าสิบแปดแล้ว
ขนาดนั้นเนาะ
โอ้อันนี้คือขับแต่ร้านอาหารร้านนี้ จุดนัดพบนะ นัดพบริมโขงนะพี่น้องเอาไปเห็นเมื่อกี้ร้านอาหารย่างโลเลย อันนี้ก็พวงเพชรอาหารปลาแซ่บ มีแต่ร้านอาหารนะแม่เนาะ หลายทางนี่ ไปพี่น้องเอาขาแทงหมดไป
ร้านอาหารอันนี้ถ้าจำผิดนะน่ะสิเป็นตำรวจ ร้านอาหารตำรวจ เมียเพิ่นเป็นคนเห็น
พี่น้องดูบรรยากาศไปด้วยกันเมื่อนๆเนี่ยก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องนะเปิดเปิดไฟด้วย
อ๋อก่อนขี่ฝาตอนนะแดงจึงคือ
อืมอย่างเก่งเคืองเลย ให้พี่น้องดูมีขายที่ดินด้วยโปรโมทให้เลย
เบิ่งนะพี่น้อง สงสัยหน่วยตะเวนอยู่หัน
เออ อะไร แต่กันมีมอไซค์ที่สะดวกกว่านะพี่น้อง
เขาบอกว่าคุณช่างอาภัพรัก
โอ้คุณช่างด้วยก็รอขึ้นยาครับ
เลยใช้เงินตราเลยได้ร่างกายวันทองมา เข้าใจบ่ปะนี่
เออพอติดสินบนบิดามารดา
แมนพอจิตชินดนมีดอนบานดาบอกขอโอนบ่เป็น เอ้ยใช้หน้าตาบ่ <coughs> โอ้ยลองบ่เป็นแต่เดโรงแรม เวียงขวางบ่
ถึงแล้วพี่น้องเอ้ย
กูเพียงกวีเพียนบทกลอน กูใช้นำว่าสุนทรภู
ก็จำบ่ได้แล้ว
เลยไปอีกบักไก่
มองเที่ยวที่ย่างเขามาเล่นนะนะ
อืม โรงแรมนี่ก็น่าอยู่
น่าอยู่มาก
มุกดาหารโรงแรมเยอะแยะพี่น้องสวยยามมื้อเช้าเด้อผู้ใดมานอนโรงแรมเด้อใส่บาตรเด้อตอนหกโมงอ่ะ พระจะเดินบิณฑบาตตามริมโขง
อืม
อืม
พากันมาแล้วพี่น้องเอ
ถ่ายทอดออก้มาเป็นบทกลอน
ย หาออกกำลังกายยางเด็ดยามมื้อแลง
กันออกมาจากนี่ หัวใจ
หาหมองจอดรถยางเข้าไปโอเคพี่น้องเดี๋ยวพอกันที่มองกันนะ
ไปพี่น้อง เอาไปเอามาขอยว่ามันบ่มีทางไปมันย่างไกลแล้วขอบ่ไปแล้วขอคาด เมื่อยค่ำแล้ว เบิ่งบรรยากาศนี่
งามนะแม่เนาะ
จะสิพาเมื่อเลาะแถวเมืองมุกแล้วบัดนี้
ไปพี่น้อง พี่น้องเลี้ยวไปก็เห็นภูมิมโนรมแต่ว่าจะมืดแล้วนะพี่น้องขอโทษขออภัย ผลสุดท้ายสาวมันก็เลยว่าไปไหนๆก็ได้มาบูเข้ามาที่เก่าพี่น้องเลยคน อ่าบัดนี้มองเข้ามาแล้วพี่น้องฮอด ริมโขงแล้วฝนลุงแล้วมาแต่ใส่แล้วมาหาป่าเลยเนาะ แม่นชาวประมง ทางพุ่นกับสะพานนั้นได้อพี่น้อง สะพานไทยลาวมิตรภาพของเราที่ไฟแก่งทางพุ่น น้ำโขงมองเขาออกกำลังกายตรงนี้ก็จะเป็นวัดพี่น้องวัดวาอารามโอ้หย่าไม่ขึ้นฮอดอัน ขึ้นขึ้นฮอดอันนั้นน่ะงัวข่อยตะกี้เนาะ เสียงไก่เสียงไก่ขึ้นค้อน เอามันตอดกันทั้งค้อนเลยอันนี้วัดเด้อพี่น้องเฮ็ดหยังอีบ่นี่ไม่ใหญ่นี่
โอ้ยเก็บยอดกระถินแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินกับปวด
อ่าเจ้าดิกับบักกะถินนี่เนาะ
อืมงามมะลิ
จะว่ามืดแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ลายอะไร
อืม
ก็ไปกินกับหอย
โหไหมครับ
อืม
เก็บยอดกระถินมานาช่วยแม่เก็บเหรอ
อืม
บ่รู้มันรู้มีมีเขียดมีหยังบ่
งามวะ
มันเสียงนก
โอ้นกอันนั้นแหม อันนกแบบที่เฮาไปเบิ่งอยู่ฟาร์มมาแหมตัวใหญ่นกแก้วใหญ่เห็นไหม อืม ทางพุ่นกับสปปลาวเฮาเด้อพี่น้อง เพิ่นก็เจ้าก็มาเล่นคือเฮาเนาะ
ป้าเขามาไกล
อืม <laughs> ลุงเล่าเลี้ยวเบิ่งเออแล้วก็ขึ้นไปได้เนาะนะพี่น้องแล้วแล่นขึ้นแล้วก็มาชาวประมงพี่น้อง พี่น้องทางพุ่นลาวเฮาเด้อพี่น้องแม่มันสิแม่นกูรู้อยู่ว่าแขวงสะหวันนะเขตแต่ว่ามันสิแม่นหม่องใดว่าเฮาเคยไปวัดอันนี้เนาะ
แล้วมันจะแคว้นสวรรค์เขตได้เลย
แค่
อืม
แค่
แต่ว่าบ้านหยังบ่รู้เนาะ
แม่ ข้อยกับคนลาวบ่แม่น
แต่ว่ามาหม่องนี้คือจอมแต่น้ำโขงเนาะ
บ่แม่นว่าสิฮู้จักเบิดมันบ่จอมเด้อ
อืม อืม
เอาเว้า
อืมพอแล้วบ่
บ่ได้เก็บอีก
อืม งามงามนะพี่น้องเอ้ย พี่น้องต้องมาไกลๆจริงๆอยากมืดแล้ว สิลงไปใส่บ่นะ
ทีนะ
อืมไป ห้องตะย่านเนาะ โอ้พุ่นนะพี่น้องบรรยากาศสุดยอดแต่มืดขอโทษนะพี่น้องนะ
อย่าถ่ายอยู่นี่ลูกนั่งลงนั่ง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งรอแม่
นั่งลงลูกว่าพี่น้องลูกไข่หูว่านั่งลงนั่งลงแน่แม่เข้าไปแล้ววันนั้นกำลังจะนั่งเนาะ
อย่ามาอย่ามา หยุดหยุด
<laughs> ว่าหยุดได้ยานมันยานเสียงอันนั้นห้องเอานั่งลงลูกนั่งคอยตรงนี้กับพ่อ อืม นั่งลงลูกนั่งลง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  นั่งลง พี่แรกกำลังจะนั่งเลยพี่น้องเห็นแม่เข้าไปนั่ง
อ๋อเขาคือมาเก็บยอด
อืม
เขาเกษตรไป
นั่งลงนั่งลง
ไปหอยนางรมเนาะ
นั่งตรงนั้นแหละ นี่เนาะ คันบอกดูเท่านั่งเนี่ยไป
แม่ครับ
จ้า
เอ้ยแม่
เออคอยอยู่นี่แหละไม่ต้องมา
โอ้ย
คอย
โอ้ย
คอยอยู่ตรงนั้นคอยอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปให้แม่ก่อน เมื่อแนวอดสาเบิ้งเป็นกำลังใจนะเด้อพี่น้องเด้อเก็บยอดกฐินย่ำแรง เออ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  ผีมาทันพี่น้อง อ๋องามไพลีโอ้อยู่มีหอยนางรมมากินกับเนี่ยใส่แม่พี่น้องมึงนะ
กระปุ่น
อ๋อตัว คนพี่น้อง
หาวเลย
มีไฟพร้อมเลยพี่น้อง
หน้าหาวแล้วเหรอ
อยากนอนแล้วเสียงเพลงนะมาจากเล่าวเด้พี่น้องนั่น ป้อนนี่แม่ แม่จะคือมองขามันนี่ไปนี่ งามเลย สาวมันอ่อนซอน มาหน้ามันย่านผีแม่บนตัวมัน ผีลอยน้ำมาบนเรียนขึ้นไปเลย <laughs> อยากนอนเนี่ยเขาเลี้ยวเบิ่งในหาบอกบอกกันขึ้นรถนอนไปได้มาเนี่ย ป้าจะบอกได้ว่าหมองนางใหม่นี่ก็เจ้าเห็น คักแต่ว่า
<laughs>
เออนั่งนั่งนั่งเป็นภาพที่สวยงามมาก
แม่นั่งด้วย แม่นั่งด้วย
อืม อืม มีป้าแจ้งดีจังวะ ป้าไฟนี่แม่
ไฟโซลาร์เซลล์
เออบัดเฮามาใกล้มันมันยิ่งแจ้งขึ้นอีกพี่น้องเลย
งงกันดิ
ป้าขอว่าไปแต่มาปิกนิกดีแท้แม่ แม่ เป็นแต่มานั่งเฮ็ด กับข้าวกับน้ำดีแท้เนาะ
ยามแรงเนาะเพราะว่ามันมีไฟ
เออ นี่เนี่ยเฮ็ดเดินนี่เนาะ
แม่น
ปิกนิกอ่ะนี่นะ มันก็คักปานยังแล้วเนี่ย
นั่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ ก็สิเอารถตู้นอนข่อยมาปิกนิกเจ้ามืออยู่ เหลือเป็นรีสอร์ทไปเลยแล้วของเฮาเนาะ อืม
มันมีไฟ
แม่มันมีไฟแม่พี่น้องมึงดู ไฟของรัฐเพิ่นเฮ็ดไว้ให้คนนี่ล่ะ อ่าคักแต่ว่า ข่อยมักมักพี่น้องกันข่อยเป็นมีบรรยากาศจังซี่
ค่ะพัดข้อแล้วในนั้นนะเจอขี้มูก
อืม มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินล่ะครับ นั่งเล่นอยู่สิเด้อๆจังเมียก็ได้เนาะแม่เนาะ บรรยากาศมันคัก อืม ไปย่างไปเล่นทางวัดกันนะเฮาจังเมีย ย่างเล่นซะก่อน ไฟโซลาร์เซลล์ก็ดีเนาะเข้ามาใกล้มันทำไมมันยิ่งแจ้งขึ้นอีกเด้มันมีสองสเต็ปไหม
ไม่หยอด
เดินมา พากันย่างหาเก็บยอดกฐินนี่เลยพี่น้อง
หลายแล้ว มัน
อืม โอ้
อ่อนๆหนึ่งแล้ว
อืม อ่อนเลยเนาะ
กินกับป่นกบแต่โอ้บ่มีกบป่น แหละ
มีตลาดใส่ทัน
โอ้ยขำเนาะข้ามไป
โอ้เลี้ยววังสองฟังมาทั้งลาวทั้งไทยเฮาใน
ซื้อปลาดุกไปป่น
แกงใส่กันเลย สว่างสวัย
กินป่นปลาเนาะพี่น้อง
อืม อะไร โอเคนะพี่น้องบังไฟสุดยอดเลย ไป ย่างย่างลูก
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปไป
ไม่หาเป
เออ
ฮะ ไม่เอ้ยเออ
อ่ะมามานี่ก่อนมาเล่นวัดไหนๆก็ได้มาแล้ว อืม ป้าดในเรือเขาเจ้าหาป่าย่ำขึ้นก็ยังมีพี่น้องแต่พี่น้องเลี้ยวไม่เห็นดอก
อ๋อจากสะพานมานี่บ่ได้ใกล้ๆเลยนี่
อืมอันพี่น้องเลี้ยวเห็นไฟเป็นสะพานเด้พี่น้อง
ยี่สิบกิโลสามสิบโลไปเลยนี่เฮามา
อืม
สามสี่สิบสามสิบโลไปเลยไกลเติบ
อืม อือหือบรรยากาศเดินคิวๆมีไฟไม่น่ากลัวเลยพี่น้องเลย บรรยากาศเนี่ยโอ้ยขอบ่อยากให้เว้าพี่น้องเลยสุดยอดอีหลีนะแม่เนาะ ย่างคิวๆเลยพี่น้องเลย อันแม่กับลูกเพิ่นก็จูงกันไปเด่นอันลูกเพิ่นน่ะสายตาไปเลี้ยวเห็นอันนั้นเด้นี่ สายตาเพิ่นไปเลี้ยวเห็นหม่องเขาออกกำลังกายนะเพิ่นดึงแม่เพิ่นไปเด้นะแม่เพิ่นก็เลยว่าไปไปสั่น
โอ้
โอ้ยอันคนอยากเครียดพี่น้องเลย สมารีโตนเด้อขาบ่ฮอด
มา
ระวังเด้อลูกเด้อ
จักรยาน
อืม อืมเอา มืดแน่เด้อมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อ ระวังเด้อลูกเด้อ มึงนี่เฮ็ดเป็นมืดพี่น้องแกจังฮู้จัก ว่า นี่แหละพี่น้องสิ่งที่มาเล่นก็คือว่าอยากพามาออกกำลังกายนี่แหละ
ทำแล้วออกกำลังกาย
เออสวัสดีได้มองจอด <laughs>
ขนาดแล้วพูดจักเราจังมาก
ฮู้จักแล้วบัดนี้
มือมือเมื่อหนาถ้าอยากมากกับมาแบบมาเว้นๆกว่านี้เด้อค่ะบ่แม่นคำแล้วจังออกเคลื่อน
อืม แม่น อืม อืม
เอาก็ยุ่ง
หยัง อันนี้เขาใช้แบบนั่งแล้วก็ดึงลูก ยังไงยังไง
ง่าย
ระวังเด้อมุนระวังมันจะหมุนเนี่ยเพิ่นเข้าใจว่ามันจะหมุนเด้อ โอ้หมุนหมุนลูกมันจะหมุนจะล้ม อืม
โอ้ยโอ้ยแม่วินโอ้ยมันมัน
มันหมุนมันหมุนแม่เขาย่านเพิ่นล้ม
ระวังม้วนแห้งรถโอ้แม่ก็ย่านไป
ล้มหัวตีดินเด้ โอเค อ่ะปิดคลิปเฮา แล้วคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า